เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้เราทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แค่ขนตาชนกันนะจ๊ะ หลับตาพลิ้มพลิ้มพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทนักนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรา เกิดตรงนี้ตายตรงนี้ หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้นะจ๊ะ เกิดดับหลับตื่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย มาท่านทิ้งทุกอย่าง เพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร ภัยจากการเวียนว่ายตายเกิด ในภพสามกามภพรูปภพอรูปภพ ว่ามันมีความทุกข์ เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักบ่อยๆประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้ดังใจ บ่อยๆโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจล่ำวิไลลำบันอะไรอาวรณ์กันบ่อยๆซ้ำๆซักๆถ้าดำเนินชีวิตผิดพลาด ก็ไปอบายภูมิบ่อยๆถ้าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็ไปสู่สุคติภพ บ่อยๆแต่ก็ยังไม่ยั่งยืน ก็เวียนตายเวียนเกิดกันไปอย่างนี้ ท่านก็เบื่อหน่าย ชีวิตในสังสารวัฏ อยากจะพ้น จากชีวิตที่อยู่ในวังวนนี้ เมื่อท่านเบื่อหน่าย ท่านก็คลายความผูกพัน ในทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต ท่านก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ตามใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ โดยธรรมชาติของใจเมื่อ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วมันจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนิ่ง แล้วก็หยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย หยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้แหละ คือ ปล่อยวางหมด ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง หยุดนิ่งอย่างเดียวไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง นิ่ง จนกระทั่งนิ่งในนิ่งนิ่งนั่น ใจก็นุ่มนวล ก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน เราก็จะเห็นดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น และแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่าเทียมกัน จะปรากฏเกิดขึ้นที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ เป็นดวงใสๆกลมรอบตัว ใส อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ หรือใสเกินความใสใดๆในโลก นั่นคือความบริสุทธิ์เบื้องต้น แล้วก็สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันน่ะ มันจะสว่าง เจิดจ้าไม่แสบตา ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ จะเกิดขึ้นเป็นดวงนี้พระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เลยเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า จะปฏิบัติแบบไหนก็ปฏิบัติไปเถอะ ที่มีอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค และนอกคัมภีร์นั่นแหละ กรรมฐานสี่สิบหรือ นอกเหนือจากนี้นะ กสิณสิบอสุภะสิบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ถ้าปฏิบัติแล้วไม่ได้ดวงใสติดที่กลางกายนี้ ไปนิพพานไม่ถูก เพราะฉะนั้นดวงปฐมมรรคนี่เนี่ยสำคัญมากทีเดียว จะเกิดขึ้นตรงนี้ที่เดียว ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เมื่อ เราเบื่อหน่าย ในความทุกข์ทรมานชีวิต ก็คลายความกำหนัด ความผูกพัน นิพพิทาวิราคะวิมุตติ ก็คลายคลายก็หลุด จิตก็บริสุทธิ์ สงบนิ่ง ก็เห็นปฐมมรรค มรรคจะเกิดขึ้น คือเห็นหนทางเบื้องต้นละไปสู่นิพพาน ซึ่งจะเกิดจากใจหยุดนิ่งกลางปฐมมรรคเนี่ย เป็นแนวดิ่ง เป็นเส้นทางสายกลางดวงปฐมมรรค กลางของทุกสิ่งที่ ผุดผ่านขึ้นมาตรงนี้ เป็นแนวดิ่ง จะขยายไปรอบตัวทุกทิศทุกทาง อย่างเนี้ย เบื้องต้นเนี่ยจนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม รวมประชุมอยู่ที่เดียวกันน่ะ กายเหมือนตัวถังข้างนอกนั่นแหละ ส่วนเวทนาจิตธรรมมันอยู่ข้างใน เป็นดวงซ้อนๆกัน อยู่ภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายรูปภพ กายอรูปภพ กายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดากายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีและกายธรรมพระอรหันต์ จะซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นชีวิตที่ ซ้อนๆกันอยู่ภายใน โดยมีจุด เริ่มต้นที่ดวงปฐมมรรคนี่แหละ ที่จะก้าวเข้าไป ให้เห็นเข้าถึง และก็เห็นชัดใสแจ่มทีเดียว ของกายในกาย จะเห็นชีวิตภายใน ซ้อนๆกันไปตามลำดับ เมื่อใจเราหยุดนิ่ง แต่ละกายก็จะเชื่อมโยงด้วย ดวงธรรมหกดวง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ แล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเป็นดวงซ้อนๆกันอยู่ ที่มีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ต่างแต่ว่าไม่ทราบว่ามีอยู่ ไม่ได้ไปปรุงแต่งเกิดขึ้นมา มีอยู่เราแค่ ไปเข้าถึงเท่านั้นโดยวิธี หยุดใจให้นิ่งๆเพราะสิ่งที่มีอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ละเอียด ละเอียดกว่าอากาศ บริสุทธิ์ซ่อนอยู่ภายใน ถ้าเราทำใจให้ละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ มันก็จะดึงดูดเข้าหากัน ก็เข้าถึงได้ เมื่อเข้าถึงก็จะเห็นชัดเรื่องราวของชีวิตภายในของเรา และความ รู้สึกนึกคิด ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คือเข้าใจอะไรมากขึ้น แต่เดิมเราก็คิดว่ากายมนุษย์หยาบนี่คือตัวเรา คือของเรา แต่พอเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดภายในความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไป ว่ากายมนุษย์หยาบข้างนอกเหมือนบ้าน บ้านเรือนที่เราอาศัยชั่วคราว พอหมดเวลาก็ผุพังไป ไปสู่จุดสลายหมด กายมนุษย์ละเอียดนั่นต่างหาก ที่เป็นผู้ อาศัยอยู่ข้างในเนี่ยเป็นชีวิตภายใน แต่พอเข้าไปถึงกายทิพย์ คือกายภายในในกายภายนอกและกายภายในในกายภายใน ความรู้สึกก็จะลึกซึ้งเข้าไปอีก ปกายมนุษย์ละเอียดนั่นก็เป็นเปลือกของกายทิพย์ หยาบที่ซ่อนอยู่ข้างใน การปล่อยหลุดปล่อยพ้นปล่อยวางก็จะเกิดขึ้น ความเข้าใจแจ่มแจ้งซาบซึ้งเรื่องราวชีวิต ก็มีมากขึ้น เป็นชั้นๆเข้าไป ในกลางกายทิพย์ก็มีกายรูปพรหม นี่มีชีวิตภายในที่ซ้อนกันอยู่ เป็นชีวิตที่ บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นละเอียดเพิ่มขึ้น มีดวงปัญญาเพิ่มขึ้น จะเห็นเป็นชั้นๆอย่างนี้แล้วก็ถอดกายออกเป็นชั้นๆ เป็นชั้นๆเหมือนเรา ปอกหัวหอมกันเลย ทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเข้าไป ใจพอหยุดนิ่งมันก็จะล่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงกายตรัสรู้ธรรมของเรา คือกายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตรภู ลักษณะของท่านจะสวยงามมาก ขอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ แต่ว่ามีเกศเป็นดอกบัวตูม อยู่บนจอมกระหม่อมที่เป็นลักษณะพิเศษ ของลักษณะมหาบุรุษ บนพระเศียรที่มีเส้นพระศกและเส้นผมขดเวียนไปทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานั่นแหละ เรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบ อยู่บนพระวรกายที่งดงาม ตั้งตรงในอริยบทสมาธิ อยู่บนแผ่นฌานใสๆมีรัศมีสว่าง กายนี้คือกายตรัสรู้ธรรมของตัวเรา พุทธะภายใน เป็นตัวพระรัตนตรัยเนี่ยที่เรียกว่าพุทธรัตนะ รัตนะเขาแปลว่าแก้วพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว แจ่มแจ้ง มีลักษณะเกศดอกบัวตูม เป็นกายตรัสรู้ธรรมเพราะ มีธรรมจักขุ คือมีดวงตาที่เห็นได้ รอบทิศในเวลาเดียวกัน ทุกทิศทุกทาง เห็นผ่านไปทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ก็เรียกว่าธรรมจักขุ เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่นก็เรียกว่าญาณทัศนะ เมื่อรู้รอบก็เรียกว่าปัญญา จนกระทั่งแจ่มแจ้งเป็นวิชา จะมาพร้อมกับแสงสว่าง จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้นประชุมอยู่ในกาย ธรรมนี้นะจ๊ะ ตั้งแต่กายธรรมโคตภูขึ้นไป นี่แหละจ้ะที่เราจำลองถ่ายทอดออกมาเป็นพระพุทธรูป ยุคแรกๆก็จะมีเกศดอกบัวตูม เพราะยังมีผู้บรรลุธรรมอยู่ ต่อมาเมื่อไม่มีนักปฏิบัติก็ไม่มีผู้บรรลุธรรมไม่มี ประสบการณ์ภายใน ก็จะเป็นนักคิด จินตนาการ เอาเชื่อมโยงหลักธรรม ก็มาแปลเปลี่ยนดอกบัวตูม เป็นเปลวเพลิงมั่งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดไปหมด ก็แปรปรวนไป เพราะนั้นพุทธ รัตนะ ที่ถอดแบบออกมาเป็น พุทธปฏิมากรหรือพระพุทธรูป หมายเอาตรงนี้นะจ๊ะ หมายธรรมกายในตัวนี้ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่ธรรมกาย แต่ว่าเป็นกายธรรมอรหัตผลอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกายที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่อยู่ภายในกายมหาบุรุษข้างนอก กายข้างนอกไม่มีเกศดอกบัวตูม กายเนื้อท่าน แต่ก็มีลักษณะมหาบุรุษ เหมือนกับกายธรรมนี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลามีใครไปถามท่านว่าท่านเป็นมนุษย์หรือ ท่านก็บอกไม่ใช่ อมนุษย์หรือไม่ใช่ เทวดาหรือไม่ใช่ ลมหรือไม่ใช่ ท่านบอกท่านคือธรรมกาย หมายเอาตรงนั้นเลย คือ กายต่างๆท่านดับไปหมดแล้วเหลือแต่กายมนุษย์หยาบกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ซ้อนๆกันอยู่ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือกายธรรม ที่อยู่ในองค์ท่าน ท่านคือธรรมกาย เห็นธรรม ก็เห็นท่านแหละ เห็นดวงตั้งแต่ดวงใสๆเรื่อยมา ก็จะเข้าถึงธรรมกายอย่างนี้แหละในตัว เมื่อท่านเข้าถึงอย่างนี้ และท่านทราบว่ามนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอย่างนี้ ดังนั้นท่านก็สอนให้ทุกคนเข้าถึงตรงนี้แหละแบบเดียวกับท่าน จะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับท่าน ตามกำลังบารมีของ แต่ละบุคคล จะได้มีความสุขหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ อย่างน้อยก็เป็นพระอนาคามี เป็นพระสกิทาคามี เป็นพระโสดาบัน หรือเป็นโคตรภูบุคคล คือมีเชื้อสายธรรมกาย แต่ว่ายังมีกิเลสหนักเบา ตามลำดับไป ลูกทุกคนจะต้องหยุดใจ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เพื่อเราจะเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ โดยในเบื้องต้นแล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ตรึกนึกถึง ดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง ใสๆ อย่างสบายๆนะจ๊ะ เบาๆสบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ โดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส อย่างสบายสบาย ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ